ไม่ต้องมาเฟียฉัน โอ้ โอ้ อย่างวะ อันนี้อันนี้อะไรร้อยร้อยเตะเหรอ เฮ้ย ร้อยเธอเธอร้อยเตะฉันเหรอ โอ้เมื่อกี้จุกเลยครับผม จุกใส่โค้งครับ เตะสีโค้งเลยครับ เธอไม่รู้ว่าฉัน ฉันฉันฉันจะช้ำในเหรอ เธอให้ฉัน ช้ำใจไม่พอเธอให้ฉันช้ำในด้วยเหรอ เอ้ยนี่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  นี่ โอ้ โอ้ โอ้